วิธีการใช้งาน Mini Electric Reach Truck 1. ตรวจสอบบริเวณรถโดยรอบว่าสะอาดไม่มีสิ่งกีดขวาง 2. เปิดปุ่ม Emergency 3. บิดสวิตช์กุญแจเพื่อทำการเปิดระบบ 4. หลังจากเปิดสวิตช์กุญแจแล้ว หน้าจอจะแสดงขึ้น 5. ทดสอบระบบคันโยกต่างๆ คันโยกที่ 1 ยกขึ้นและลง คันโยกที่ 2 รีดเสาเข้าและออก คันโยกที่ 3 คว่ำหงาย คันโยกที่ 4 ไซชิฟ สวิตช์แตร เทสสวิตช์ไฟหน้า คันเร่งเดินหน้าถอยหลัง ปุ่มเบรกมือ ฟุตสวิตช์ปลดเบรก 6. หากทดสอบระบบต่างๆเรียบร้อยแล้ว สามารถนำรถไปใช้งานได้ปกติ ขั้นตอนการปิดเครื่อง 1. ปิดสวิตช์กุญแจ 2. กดปุ่ม Emergency ลงเพื่อหยุดการทำงาน การชาร์จแบตเตอรี่ การชาร์จแบตเตอรี่แบบไฟบ้าน ต้องเปิดสวิตช์เครื่องก่อนการชาร์จ จากนั้นรีดเสาออก เสียบหัวปลั๊กจากตู้ชาร์จ เข้ากับปลั๊กแบตเตอรี่ของตัวรถ หลังจากนั้นเปิดเบรกเกอร์ที่จุดตู้ชาร์จ ดูที่หน้าจอของตู้ชาร์จ ตู้ชาร์จจะแสดงสถานะค่าต่างๆ และเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ จะทำการชาร์จไฟแบบอัตโนมัติ ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง แบตเตอรี่ถึงจะเต็ม 100% ข้อควรระวัง 1. รถเหมาะใช้สำหรับในโกดังสินค้าพื้นที่เรียบไม่ขรุขระเพื่อป้องกันล้อเสียหาย 2. รถไม่เหมาะกับพื้นที่เป็นหลุมแอ่ง เนื่องจากตัวล้อขับและล้อประคองจะไม่สมดุล และทำให้ขับเคลื่อนได้ยาก 3. ขณะยืดหดงานและไซส์ชิป ต้องกำหนดระยะให้พอดี ไม่งั้นอาจทำให้ชนตัวโครงรถได้ 4. หากใช้งานจนแบตเตอรี่ลดลงเหลือ 30% ควรนำไปชาร์จแบตเตอรี่ 5. สังเกตพัดลมของตู้ชาร์จ หากพัดลมไม่ทำงาน แสดงว่าตู้ชาร์จไม่ชาร์จแบตเตอรี่ 6. การติดตั้งตู้ชาร์จ ควรติดตั้งในพื้นที่ที่ปลอดโปร่ง และสามารถหลบฝนได้ 7. หากเริ่มทำการชาร์จแบตเตอรี่แล้ว รถจะไม่สามารถทำการใช้งานได้ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เสร็จ และทำการปิดการทำงานตู้ชาร์จแล้ว ควรดึงปลั๊กชาร์จออกเสมอ เนื่องจากรถสามารถเปิดทำงานได้ปกติ หลังจากที่ปิดตู้ชาร์จ อาจทำให้ผู้ใช้งานลืมถอดปลั๊กชาร์จออกและทำการขับขี่ออกไปทำงาน จะทำให้รถกระชากปลั๊กและตู้ชาร์จไปด้วย ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อตู้ชาร์จและตัวรถ 8. ในการเดินไฟเพื่อติดตั้งตู้ชาร์จ ควรเช็คกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกจากตู้โหลดว่า กระแสมาเต็มหรือไม่ หากกระแสมาไม่เต็ม อาจทำให้ตู้ชาร์จไม่สามารถเปิดได้ หรือไม่ทำงาน และนี่คือวิธีการใช้งานรถ Mini Electric Reach Truck